สวัสดีครับพบเจอกับผมนะครับโบสกัดรถยนต์มือสองครับคุณลูกค้าครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ประจำวันที่ 13 มีนาคมนะครับคุณลูกค้าครับผมขออนุญาตเอาอกเอาใจนะครับ FC นะครับที่โทรเข้ามา เยอะพอสมควรนะครับบอกว่าต้องการรถเก๋งราคาสักแสนกว่าแสนปลายๆแสนกลางๆประมาณนี้นะครับไม่ข้าม 200,000 นะฮะผมก็เลยนะฮะจังหวะฟลุกเลยนะครับจัดสรรหามาได้นะครับคุณลูกค้านะครับ และก็เจ้าตัวนี้ก็คือ Honda Civic นะครับคุณลูกค้าปี 2010 นะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับ ระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับ Airbag คู่นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับภายในเป็นเบาะหนังสวยมากนะครับข้างนอกก็สวยมากเช่นเดียวกันนะครับได้ล้อแม็กด้วยนะฮะแล้วก็ได้ความเดิมๆนะครับรถคันนี้ไม่เคยชนมาก่อนนะครับคุณลูกค้าและก็ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับมาชมกันเลยครับคุณลูกค้าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณลูกค้าครับ เริ่มต้นกันด้วยข้างหน้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีสันสวยงาม 90% นะครับคุณลูกค้า นี่ครับผม เวลาเลี้ยวก็จะมีไฟเลี้ยวออกตรงกระจกนะครับทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ นี่เลยครับผม ไม่เคยชนหนักนะครับคุณลูกค้านะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยผมเพิ่งทำการ ติดฟิล์มนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยใหม่ๆสดๆเลยนะครับผมติดฟิล์มให้คุณลูกค้าใหม่รอบคันนะครับ 60% นะครับแล้วก็บานหน้า 40% นะครับระดับมาตรฐานนะครับขับกลางวันก็สู้กับแดดได้แบบสบายๆนะครับขับกลางคืนก็ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับผม นี่เลยนะครับ กระจกหลังก็จะมีเส้นไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับผมมีแผ่นไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับ สวยงามอาจจะมีเม็ดฝนโปรยปลายลงมาบ้างนะครับคุณลูกค้าต้องขออภัยนะครับ โคราชฝนเริ่มมาอีกแล้วนะครับ นี่เลยครับนี่คือด้านหลังครับ ไล่ไปชมฝั่งซ้ายครับ สวยๆเลยครับผม สีไม่มีที่ติเลยนะฮะคุณลูกค้าสี 90% นะครับ ถ้าเป็นป้ายแดงเนี่ยผมให้สี 100% นะครับ แต่เนื่องด้วยความเป็นมือสองเนาะ จะให้เต็มร้อยเป็นไปไม่ได้นะครับ สีเดิมโรงงาน 90% นะครับคุณลูกค้านะครับโอเค ลำดับต่อไปครับ ไปชม บรรยากาศภายในห้องโดยสารครับ บอกเลยว่าสวยจากภายนอกเข้าสู่ภายในครับคุณลูกค้าครับ แผงประตูครับสวยมากครับ Honda ออกแบบมาได้สวยหรูมากครับ นี่เลยครับผม แล้วคันนี้ได้เดิมจริงนะฮะคุณลูกค้าไม่เคยชนมาก่อนนะครับ ดูได้ครับ ดูเบาะครับ สวยมากเบาะไม่มีตำหนิเลยนะฮะคุณลูกค้า นี่เลยครับผม เบาะสวยมากนะครับคอนโซลสวยมากนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้านะครับ มีเครื่องเสียงให้ด้วยครับ เครื่องเสียงเดิมแท้จากศูนย์ Honda เลยครับ เกียร์ออโต้ครับ มีช่องเก็บเอกสารนะครับผมนี่เลยนะครับ มีช่องใส่เหรียญให้นะครับแบบนี้เลยนะครับ เกียร์ออโต้เบรกมือนะครับทุกอย่างใช้งานครบปกติครับ เก็บของครับ ชมเพดานครับ สวยจริงๆขาวจั๊วะ ไปกันเร็วนิดนึงนะครับเม็ดฝนเริ่มลงมาแล้ว ชมประตูหลังฝั่งซ้ายครับ นี่เลยครับผม นี่เลยครับ แผงประตูไม่มีชำรุดนะครับคุณลูกค้า มีแต่ความสวยงามนะครับคันนี้มีแต่ความสวยงามนะครับ เบาะก็จะมีที่กั้นระหว่างผู้นั่งโดยสารนะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ โอเค ภายในสวยมากบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ และเป็นตัวรถสีดำด้วยคุณลูกค้านะครับ ยิ่งล้างยิ่งสวยนะครับ ยิ่งขัดแว็กลงเงาอะไรเงี้ยโอ้โหสีดำเนี่ยได้เปรียบนะครับ โอเค ไปชมประตูหลังฝั่งขวาครับ นี่เลยครับ กระจกใช้งานได้ครบเลยนะครับคุณลูกค้า ไม่ต้องห่วงนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดและที่สำคัญ ภายในหรูหรามาก แอร์เย็นฉ่ำมากนะครับคุณลูกค้า เครื่องดีมากนะครับ เครื่องดีช่วงล่างสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้ครับ เอาไปใช้งานกันอย่างเดียวนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนนะครับ ไม่มีประวัติการชนหนักมาก่อนด้วยนะครับ นี่เลย สวยๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ1 2 3ขออนุญาตเปิดหัวเปิดท้าย เดี๋ยวให้ดูตามลำดับครับ ขออนุญาตนั่งในรถด้วยนะครับ ขออนุญาตเจ้าของรถนะ ไม่รู้ว่าเจ้าของรถคันนี้จะอยู่จังหวัดไหนนะครับจะอยู่โคราชหรือว่า จะอยู่ต่างจังหวัดมาลุ้นกันนะครับว่ารถคันนี้จะไปอยู่จังหวัดไหนนะฮะโอเค ข้างหน้าสวยมากนะครับหรูหรามาก Honda ออกแบบมาได้ถูกใจผมมากๆนะครับ โอเคแอร์ออโต้นะครับปรับเอาเลยนะครับเหมือนแอร์บ้านเลยนะครับคุณลูกค้า จะเอากี่องศาคุณลูกค้าก็ปรับเอาเลยนะครับเครื่องเสียงใช้งานง่ายๆครับแค่กด โอเค พวงมาลัย power เบาสบายครับ เลขไมล์ครับคุณลูกค้า 18,259 กิโลเมตรณปัจจุบันนี้นะครับผมนะครับที่ไฟสีแดงๆอยู่ก็เป็นไฟตำแหน่งเกียร์นะครับ ตรงนี้นะครับปลายนิ้วของผมนะครับ PRND D321 นะครับแล้วก็รูปนาฬิการูปกระดิ่งนี่คือ ไฟเตือนเข็มขัดนิรภัยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับตอนนี้ผมเปิดฝาท้ายอยู่นะครับ ส่วนความเร็วจะแยกมาอยู่ตรงนี้นะครับ Honda ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับ เวลาที่รถเราวิ่งเนี่ยมันจะขึ้นบอกเลยนะครับว่าวิ่งเท่าไหร่ใช้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ Honda ทำได้แบบว่า โอเคเลยนะฮะไม่รู้ว่าท่าน ลูกค้าท่านอื่นๆเนี่ยไม่รู้จะชอบเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมโอเคนะฮะภายในเราดูครบแล้ว ต่อไปครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ตอนนี้ผมติดเครื่องอยู่นะครับคุณลูกค้า เครื่องเงียบๆนะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับ มีเสียงท่อนุ่มๆนะครับ ไม่ดังนะฮะคุณลูกค้านุ่มๆเพราะๆนะครับ นี่เลย ที่เก็บยางไหลครับ สวยมาก โอเคครับ ย้ำนะฮะคุณลูกค้ารถไม่มีการชนหนักมาก่อน 1,000,000% ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วย 1,000,000% เช่นเดียวกันครับ นี่เลยครับผม สวยมากๆเลยนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมไม่ได้แต่งอะไรนะครับเพียงแค่ใส่ล้อแม็ก เฉยๆนะครับทรงก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับคุณลูกค้า นี่เลย ได้แม็กได้ยางคุ้มเลยนะฮะคุณลูกค้า ดูเครื่องกันต่อครับ นี่ครับ เครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับไม่มีสะดุดนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องได้ครับเครื่องของ Honda เครื่อง VTEC นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ นี่เลย เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับเครื่องยนต์ดีมากๆช่วงล่างสมบูรณ์มากๆอึ๊บ โอเคครับคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิป Honda Civic ปี 2010 นะครับคุณลูกค้านะครับผมเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมท ระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อ Airbag จัดมา1คู่หน้านะครับผม Airbag ก็คือถุงลมนิรภัยนะบางท่านไม่ทราบนะครับ ต้องขออนุญาตแจ้งแบบนี้นะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับรถบ้านแท้1,000,000%ไม่เคยชน ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปก็เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ คุณลูกค้าสนใจอยากจะมาดูก่อนก็ได้นะครับ มาทดลองขับไปว่าเป็นร้อยๆกิโลได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้ำมันเนี่ยผมเติมเองนะครับ นะฮะมาลองได้มาดูได้ที่อำเภอเมืองนครราชสีมา หรือว่าเมืองโคราชนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมารับ ผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือน และที่สำคัญผมมีบริการเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้านั่งรออยู่ที่บ้านนะครับ ผมส่งได้ถึงบันไดบ้านเลยนะฮะ ส่งมาแล้วหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับผมนะฮะโอเค เบอร์โทรเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 0855754369 นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามานะครับที่ 083 000 5440 นะครับ คุณลูกค้าครับ รถยนต์สวยๆ แบบนี้นะครับผมกับปีสูงๆ แบบนี้นะครับ คุณลูกค้าเอาไปเลยในราคาแค่ 195,000 บาท เท่านั้นเองครับคุณลูกค้า 195,000 บาทเท่านั้นเองกับรถยนต์ Honda Civic สวยๆ คันนี้นะครับผมรถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะขออนุญาตรบกวนเวลาของคุณลูกค้าไว้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจโทรเข้ามาหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาตามที่แจ้งไว้นะครับ หรือว่าจะเอาอีกรอบครับ 0855754369 add ไลน์ 083 000 5440 วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ